ส่วนถัดไปนะครับ เขาจะพูดถึงตัวอย่างโรงเรียนประถมนะครับ primary school เป็นโรงเรียนขนาด 70,000 เกือบ 74,000 ตารางฟุตนะครับ หรือประมาณเนี่ย6,800 กว่า 6,900 ตารางเมตร มีคนอยู่พันเกือบเกือบ1,500นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเพื่อที่จะเอาผลลัพธ์ที่พูดถึงข้างบนนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เอามาใส่ในบริบทนะครับ ก็คือมันยกตัวอย่างอะไร ถ้าพอเอามาดูในเรื่องของจริงปุ๊บเนี่ยมันจะดูกันยังไงนะครับ เพราะพูดว่าเขาไปดูผลลัพธ์ครับของ typical existing secondary school อ่ะงงฮะ หัวข้อจั่วว่าเป็น primary แต่ว่าตอนอธิบายบอกว่าเป็น secondary school ก็ไม่เป็นไร เป็น school สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เขาจะไปดูตัวอย่างโรงเรียนที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวแบบเป็นต้นแบบนะครับของโรงเรียนถ้าอันนี้คือมัธยมนะครับที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นอาคารตัวอย่างนะครับ เป็นอาคารต้นแบบเป็น typical ซึ่งอยู่ที่ north east นะครับตะวันออกเฉียงเหนือกับ south east ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ดังแสดงในรูปที่2นะครับ ซึ่งมันก็มีการทำหลาย ๆ scenario ดูกันนะครับ ว่าเอาพวกระบบ ventilation ที่มันไฮบริดกันระหว่างหลาย ๆ วิธีเนี่ยทำเป็นแบบหลาย ๆ กรณีศึกษานะครับ หลาย ๆ scenario ทีนี้เขาก็จะเนี่ยครับอธิบายว่า scenario ต่าง ๆ คืออะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวใช้วิธีไปดูกันในรูปที่ 2 เลยดีกว่านะครับ อธิบายผ่านรูปที่ 2 เลย ว่ามันมีกรณีไหนบ้างนะครับ ในรูปที่2เนี่ยมันเป็นผลการจำลองนะครับ เมื่อใช้กรองอากาศที่เป็น MERV 7 ก็คือกรองหยาบนะครับ แล้วก็เป็น MERV 13 นะครับ ที่เป็นกรองประสิทธิภาพสูงหน่อยนะครับ แล้วก็มีมาตรการที่เกี่ยวกับเรื่อง outdoor air แบบหลาย ๆ อันนะครับ แล้วก็ดูผลกระทบของมันอ่ะที่มีต่อการใช้พลังงานต่อ 1 ตารางฟุตนะครับ แล้วก็ค่า ECA นะครับ equivalent clean air flow rate นะครับ หรือว่าเป็นหน่วยเป็น CFM ต่อคน เราก็ดูว่ามันมี 4 รูปใช่ไหมเดี๋ยวลองจับรูปแบบก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้าง อันนี้เป็น Climate Zone 5A ก็เป็นโซนเย็นหน่อยนะครับ เป็นเย็น ชื้นนะครับ แล้วก็ ใช้ 62.1 ใช้ MERV 7 นะครับ กรองหยาบ แล้วก็ดูค่า ECA นะครับ ดูค่า Equivalent Clean Air Flow นะครับ ตาม Standard 241 นะอันนี้ ส่วนขวามือเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นเปลี่ยนแค่โซนอากาศให้เป็น ร้อนชื้นหน่อยนะครับ เป็น 2A ส่วนด้านล่าง 2 อัน ซ้ายมือเป็นโซน 5A นะครับ เย็นชื้น แต่ว่าที่ต่างกันก็คือเนี่ยครับ MERV 7 กับ MERV 13 เนาะ ด้านล่างเป็น MERV ที่มันประสิทธิภาพดีกว่านะครับ ขวามือก็เป็นอากาศโซนเดียวกับข้างบน แต่ว่า กรองที่ ใช้ต่างกันนะครับ ข้างล่างดีกว่าเนี่ยนะมันก็จะมี 4 เคส อากาศเย็น MERV 7 อากาศร้อนชื้น MERV 7 อากาศเย็น MERV 13 แล้วก็อากาศร้อน MERV 13 ทีนี้ไอ้ 5A กับ 2A เขาเอามาจากไหนก็ลองดูแผนที่นี้ก็ได้ครับ แล้ว 5A ก็คงเป็นมุมนี้ครับ เป็น North East ใช่ไหม ส่วน 2A ก็เป็นมุมนี้ครับ ก็เป็นข้างล่างนี่เป็นฟลอริดาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เคสที่เขาเล่นนะครับ มาตรการที่เขาเล่นเนี่ยเรื่อง ไฮบริด เป็นมาตรการไฮบริดต่างๆนะที่เอาหลายๆหลาย ๆ มาตรการมาผสมผสมกันนะ อย่างอันนี้นะครับ ก็ดูตามตัวย่อเนาะ VRP ก็คือ ventilation rate procedure ใน 62.1 นะครับ อันนี้คือวิธี prescriptive หรือเปิดตาราง เปิดตารางได้เท่าไหร่เพิ่มอัตราการระบายอากาศขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพิ่มไปอีก 50% อันนี้ก็คือทำดีกว่า 62.1 ไปอีก 50% นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือทำตาม 62.1 เป๊ะเลยวิธีเปิดตารางนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นวิธี อะไรอ่ะ เปิดตารางบวกกับการใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ เขาเรียก อะไรอ่ะ energy recovery ventilator นะครับ ก็เหมือนกับเอาลม ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเอาลมเย็นทิ้งอ่ะไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับ outdoor air ที่มันร้อนชื้นก่อนจะเข้ามาอย่างเงี้ยครับไปแลกเปลี่ยนความร้อนกัน อากาศเย็นก่อนจะทิ้งออกไปข้างนอก ก็ แลกเปลี่ยนความร้อนกับอากาศร้อนที่กำลังจะเข้าตึกอย่างเงี้ย แต่ถ้ากลับกันถ้าเป็นเมืองหนาวไอ้ตัวนี้ก็ เอาลมอุ่นที่กำลังออกจากห้องไปอะเอาไป preheat ตัว outdoor air ที่มันเย็นนะก่อนที่จะเอาเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะได้มาประหยัดฮีเตอร์ข้างใน อันนี้เป็น ประสิทธิภาพ 60%ก็เป็นประสิทธิภาพทั่วๆไปของ heat exchanger นะก็อยู่แถวๆผมค้นรูปไว้นิดนึงด้วยนะครับ ว่าไอ้ ventilator หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอารูปไหนดี รูปนี้ก็ได้ อันนี้นะครับ ก็ที่เราเห็นก็คือ สมมุติว่า อากาศภายนอกคือสีแดงบนซ้ายเนี่ยนะครับกำลังจะเข้ามา เราก็เอาลมเย็นทิ้งที่เป็นขวาบนนะที่เป็นสีน้ำเงินเอามาแลกเปลี่ยนความร้อนกัน ที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะวิ่งกันคนละฝั่งของ heat exchanger นะครับ คือเขาก็จะทำช่องของ heat exchanger ให้มันสลับฟันปลากันนะ ลมร้อนวิ่งข้างหนึ่งลมเย็นวิ่งข้างหนึ่งก็แลกเปลี่ยนความร้อนแบบสลับฟันปลากันเนาะแต่ว่าอากาศสองกระแสนี้ไม่สัมผัสกันนะครับ เพราะงั้นไอ้ลมสีแดงอะครับ outdoor air ที่วิ่งเข้ามา ก็จะเย็นลงนะครับ แล้วก็ กลายเป็นไอ้สีเทาที่แบบ จะเข้าห้องนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เข้าไปเปลืองแอร์เนาะ ถูกไหมครับ งั้นแทนที่เราจะแบบเอาลมร้อนสีแดงเข้ามาตรงๆเลยก็เอาไป cool down ก่อนนะครับ ผ่าน ไอ้ exhaust air ที่มันยังเย็นอยู่เนี่ยอันนี้เขาก็เรียกว่าเป็น อะไรนะ energy recovery ventilator นะครับ นี่ก็คือใช้ตัวนั้น ส่วนแท่งถัดไปก็จะเป็นนี่ครับ ใช้ 62.1 ใน วิธีการที่ทำ mass balance ครับทำ IAQ procedure ก็ต้องไปทำ mass balance สมดุลว่า เอาอากาศเข้ามาเท่าไหร่ถึงจะ อะไรนะ ควบคุมให้มลพิษตัวที่เราสนใจมันต่ำกว่าค่าอันตรายครับ ซึ่ง ในที่นี้อ๋อแล้วก็มีการฟอกอากาศด้วยนะครับ ซึ่งในที่นี้เข้าใจว่าเขาเล็งไปที่ฟอร์มาลดีไฮด์ เป็นตัวชี้วัดนะ ก็คือเอาอากาศระบายเข้ามาเพื่อลด ความเข้มข้นของฟอร์มาลดีไฮด์ข้างใน อันนี้เป็นตัวแบบมลพิษที่เขาเลือกมาเป็นตัวดัชนีเนาะ แล้วก็มีการฟอกอากาศเพื่อกำจัดไอฟอร์มาลดีไฮด์นี่แหละ ประสิทธิภาพการฟอกก็ 70% ฟอร์มาลดีไฮด์เรารู้จักในชื่อฟอร์มาลีนแหละครับเป็นน้ำยาฉีดศพนั่นแหละ แต่ว่าในงานอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นพวก ตัวทำละลายใน กาวที่พวกยึดพวกไม้อัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เวลาเรายกโต๊ะยกเก้าอี้ที่ ไม้อัดมาใช้งานนะมันก็จะมีไอระเหยในกลุ่มที่เรียกว่า VOC ครับ Volatile Organic Matter แล้วมันระเหยออกมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ฟอร์มาลีน ฟอร์มาลดีไฮด์ เวลาเราไปดมใกล้ๆ พวกเฟอร์นิเจอร์ เราจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างก็คือกลุ่มพวกนี้นะครับ พวก VOC ซึ่งมันก็เป็นมลพิษเนาะ ส่วนแท่งสุดท้ายก็เป็น IAQ procedure คุมฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็แถมบวกด้วย ไอเนี่ยครับไอตัว energy recovery ventilator เข้ามาด้วยก็ทุกมาตรการก็ขยำกันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ที่เราสังเกตนะครับ เปิดที่เราเคยคุยไปแล้วนะ วิธีเปิดตารางใน ventilation rate procedure ในวิธีเปิดตารางแบบ prescriptive เนี่ยของ 62.1 เนี่ย มันจะใช้อัตราการระบายอากาศที่มันสูงกว่าวิธี IAQ แน่ๆ เพราะว่าอันนี้มันเปิดตารางใช่ไหมครับ คนเขาทำตารางมาเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่ามันต้องควบคุมมลพิษได้หลาย ๆ ตัวคือมันเหมือนเหมาเข่งอ่ะมันก็ต้องเอาเข้ามาเผื่อไว้ก่อน แต่ถ้าเราไปคำนวณทีละตัวทีละตัวว่ามลพิษตัวนี้ ถ้าจะคุมไม่ให้มันอันตรายต้องเอาอากาศเข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราทำ mass balance เฉพาะตัวที่เป็นมลพิษในพื้นที่เราอะเวลาเราคำนวณปุ๊บเนี่ยอัตราการระบายอากาศที่ได้มามันจะต่ำกว่าการไปเปิดตารางที่มันเป็นแบบเหมาฉันไม่รู้ว่าอาคารเธอมีมลพิษตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเยอะไว้ก่อน แต่ถ้าเราคำนวณเองเจาะตัวไปเลยเนี่ยก็จะใช้อากาศระบายน้อยกว่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์ที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้เราเอาลมภายนอกเข้ามาเยอะใช่ไหมมันก็เปลืองพลังงานไอ้แท่งสีส้มนี่คือพลังงานนะครับ กิโลวัตต์อาวต่อตารางฟุต พอเราเอาอากาศเข้ามาน้อยลงใช่ไหมครับ เอาเข้ามาเท่ากับที่ 62.1 บอก มันก็ใช้พลังงานลดลง พอเรามีตัวเก็บกลับพลังงานนะครับ แลกเปลี่ยนพลังงาน preheat หรือ pre-cool ไอตัวอากาศภายนอกก่อนเข้าอาคารเราก็ยิ่งประหยัดลงไปนะครับ พอเราไปขยับเป็น IAQ เนี่ย procedure เนี่ย มันก็จะยิ่งต่ำกว่าวิธีเปิดตารางใช่ไหมครับ โดยอันนี้ยังไม่เอา ERV มาใช้นะครับ แต่อันนี้ก็เอา ERV มาใช้พลังงานก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ สังเกตว่าทุกเคสนะครับ หมายถึงทุกสภาพอากาศเนี่ย พลังงานต่อหน่วยพื้นที่เนี่ย ในมาตรการทั้ง 5 อันนี้มันก็จะเท่าๆกันเลยนะครับ มันก็จะเท่าๆกันเลยเนาะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ต่างกันนิดหน่อย ที่อากาศเดียวกันนี่ใช้พลังงานเท่ากันเลยนะครับ แต่ที่อากาศร้อนก็จะใช้พลังงานมากกว่าหน่อยนะครับ โอเคไหมเราก็จะพอจับภาพอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าจุดที่สำคัญให้ดูสีฟ้าครับ คือในกรณีที่เราอิงกับ 241 เนี่ย เราก็จะต้องหาค่า ECA ใช่ไหมครับ อากาศสะอาดที่ส่งจ่ายสำหรับพื้นที่ที่เขาดูอยู่เนี่ยโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไปเปิดปุ๊บเจอว่ามันก็เข้าเกณฑ์ที่เป็น 40 CFM ต่อคนใช่ไหมก็เป็นค่านี้เนาะแล้วก็อันนี้คือค่าเป้าหมายที่เราต้องทำนะครับ ค่าเป้าหมายที่เราต้องทำปรากฏว่ากรณีที่เราใช้ MERV 7 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศไหนก็ตามเนี่ย ระบบทั้ง 5 อันนี้มันไม่เคย ให้ค่า clean air flow เนี่ย ไป ได้เท่ากับที่มาตรฐานกำหนดเลยนะครับ เนาะแต่พอเราขยับมาใช้ MERV 13 เนี่ย ปรากฏว่า ทุกมาตรการเนี่ยมันก็ ผ่านหมดนะครับคือ อากาศสะอาดเทียบเท่าที่เราได้จากการใช้ MERV 13 อ่ะ มันมากกว่าอากาศสะอาดที่เราได้จาก MERV 7 นะครับเพราะฉะนั้น เราใช้ MERV 13 เนาะ มันอาจจะต้องลงทุนมากขึ้นใช่ไหม MERV 13 มันก็คงแพงกว่าแหละแล้วก็ มันกรองได้ละเอียดกว่ามันก็คงทำให้ความดันตกเยอะขึ้นกินพลังงานที่พัดลมเยอะขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราไปดูพลังงานนะครับ มันไม่ได้ใช้เยอะขึ้นเท่าไหร่เลยนะในการใช้กรองที่มันละเอียดขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในแง่พลังงานมันไม่ค่อยมีผลกระทบเลยแต่ในแง่ของความสะอาดของอากาศที่ส่งเนี่ย เวลาคำนวณออกมาปุ๊บ MERV 13 เนี่ยให้อากาศสะอาดเทียบเท่าที่มันสูงกว่า อากาศสะอาดเทียบเท่าเมื่อใช้ MERV 7 นะครับ อันนี้คือผลที่เราสกัดจากการอ่านกราฟก่อนนะก่อนที่จะไปอ่านคำบรรยายนะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกทีอันนี้เรียกว่า active reading นะครับคือดูรูปดูตารางพยายาม แกะข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาเราไปอ่านนะ มันจะ เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นนะเพราะเราคิด ไปก่อนละล่วงหน้าว่า เนื้อหามันน่าจะว่าด้วยเรื่องอะไรมันควรจะสกัด แง่มุมไหนมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับข้อมูลที่เราเห็นตรงหน้านี่นะครับ เดี๋ยวขยับไปคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวจะลองไปเปิด standard 241 ให้ดูว่าไอ้เลข 40นั่นมันมาจากไหนนะครับ